ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นของช่วงเช้าวันนี้ครับก่อนที่จะไปเริ่มประเด็นแรกครับต้องให้กำลังใจพี่บอยฉัตรชัย บุตรพรหมกันด้วยครับในการต่อสู้กับอาการบาดเจ็บหลังจากนี้เป็นต้นไปครับในขณะที่ประเด็นแรกครับมากันที่ทางด้านฉัตรชัย บุตรพรหมนี่เลยครับมือกาวช้างศึกอาจจะต้องพักยาวประมาณ หกถึงแปด เดือนครับหลังบาดเจ็บหนักจากเกมที่เสมอกับเวียดนามไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับและอาจจะกระทบโดยตรงถึงต้นสังกัด บี จี ปทุมยูไนเต็ดในการสู้ศึกไทยลีกในลีกที่สองอีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับเจ้าบอยฉัตรชัย บุตรพรหมครับผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยครับต้องพักยาว หกถึงแปด เดือนครับหลังเอ็นไขว้หน้าขาดจากเกมที่เสมอกับเวียดนามไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ในศึกของทางด้าน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ รอบรองชนะเลิศนัดที่สองเมื่อวันที่ผ่านมาเลยครับอย่างไรก็ตามครับมือกาววัย สามสิบสี่ ปีครับได้รับอาการบาดเจ็บจากจังหวะที่ออกมาตัดบอลช่วยทีมครับจนเล่นต่อไม่ไหวและถูกเปลี่ยนตัวออกทันทีหลังผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับก่อนที่ล่าสุดผลการตรวจของทางด้าน เอ็ม อาร์ ไอ จะออกมาเป็นเชียบเลยครับปรากฏว่าเอ็นไขว้หน้าขาดต้องพักยาวถึงประมาณ หกถึงแปด เดือนเลยทีเดียวเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านฉัตรชัย บุตรพรหมครับจะหมดสิทธิ์ช่วยทีมชาติไทยในเกมรอบชิงชนะเลิศของทางด้านซูซูกิครับทั้งสองนัดเลยครับที่จะเตรียมพบกับอินโดนีเซียวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมและวันที่ หนึ่ง มกราคมครับรวมถึงยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อทางด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดต้นสังกัดในศึกลิเวอร์พูลลีกอีกด้วยแหละครับต้องให้กำลังใจพี่บอยของเรากันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันทางฝั่งของทางด้านช้างศึกยุทธถีสุพรรณบุรี fc ครับเสียไปก็ต้องหามาแทนครับเมื่อประกาศคว้าตัวทางด้านจองอันซอปราการหลังชาวเกาหลีใต้จากสโมสร เอฟ ซี อิมาบาริทีมในเจลีกสามเข้ามาเสริมแกร่งในเกมรับให้กับทีมครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านสุพรรณบุรี fc ครับได้ทำการเปิดตัวนักเตะใหม่เพิ่มอีกหนึ่งรายครับโดยเป็นแข้งในโควต้าเอเชียอย่างทางด้านจองอันซอเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบห้า ปีชาวเกาหลีใต้จากสโมสร เอฟ ซี อิบาบาริทีมในเจลีกสามของประเทศญี่ปุ่นแหละครับและสำหรับทางด้านจองอันซอครับเล่นฟุตบอลอยู่กับทีมมหาวิทยาลัยของทางด้านซองยุงกวานก่อนจะย้ายไปค้าแข้งที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด กับทีมทางด้านมาชิดะเซเวียครับในเจลีกสอง จากนั้นในปี สองพันสิบเก้า ครับก็ถูกส่งไปกับสโมสรทางด้าน วาย เอส ซี ซี โยโกฮาม่ายืมตัวครับและปีถัดมาก็ได้ย้ายไปอยู่กับทีมของทางด้าน เอฟ ซี อิมาบาริทีมล่าสุดในลีกของญี่ปุ่นก่อนจะย้ายมาอยู่กับทางด้านสุพรรณบุรี fc ในลีโวไทยลีกเลยครับโดยทั้งนี้ครับทางด้านจองอันซอครับลงเล่นให้กับทีมของทางด้าน เอฟ ซี อิมาบาริ สี่สิบห้า เกมเก็บไปคลีนชีทไปได้ สิบเอ็ด เกมครับและยิงไปถึง สี่ ประตูด้วยกันเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับบอลจบแล้วแต่คนยังไม่จบครับเมื่อทางด้านเพจกีฬาชื่อดังของทางด้านเวียดนามครับได้ปลุกระดมแฟนบอลของตัวเองครับโพสต์ภาพช่วงเคารพธงชาติไทยและแซะธีราทรบุญมาทันเป็นนักเตะไทยที่น่ารังเกียจไม่เกียรติช่วงแข่งเวียดนามยืนร้องเพลงชาติอยู่เลยครับอย่างไรก็ตามครับแม้เกมการแข่งขันของรอบรองชนะเลิศของศึกทางด้านซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ ที่ดูเดือดเผ็ดมันจากจบลงไปเป็นเรียบร้อยเลยครับทีมชาติไทยที่ล้มแชมป์เก่าอย่างทีมชาติเวียดนามไปด้วยสกอร์รวมทั้งสองนัดชนะไปสองประตูต่อศูนย์ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อย่างสำเร็จพร้อมส่งนักเตะทางด้านเวียดนามลวงตกรอบทันทีเลยครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับความดุเดือดนอกสนามยังไม่จบครับเมื่อแฟนเพจของทางด้านฟุตบอลของทางด้านเวียดนามครับที่คอยอัปเดตข่าวสารของทีมชาติเวียดนามได้ออกมาโพสต์ภาพช่วงที่ระหว่างการยืนเคารพธงชาติโดยหาว่าทางด้านเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันเบ็กซ้ายของทีมชาติไทยของเรานี่แหละครับไม่เกียรติและเป็นการแสดงที่น่ารังเกียจเมื่อนักเตะเวียดนามกำลังร้องเพลงชาติแต่เขากลับมีการกระทำที่ไม่เคารพฝ่ายตรงข้ามยืนก้มไปดึงถุงเท้าครับพร้อมกับเอามือจับเอวทำเอาแฟนบอลเวียดนามทำรวมวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นพอสมควรแหละครับและขณะเดียวกันครับก็ได้มีการประทะคารมกันบนโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากครับระหว่างแฟนบอลทั้งเวียดนามและทางด้านแฟนบอลของบ้านเราเนื่องจากเกมได้จบลงไปเป็นเรียบร้อยครับแต่เพจกีฬาของเวียดนามยังพยายามสื่อสารเพื่อต้องการให้แฟนบอลเวียดนามได้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นด่าทอถึงนักเตะไทยและนอกจากนี้ครับถึงขั้นมีแฟนบอลเวียดนามตามไปยันด่าอย่างพื้นที่ส่วนตัวใน เฟซบุ๊ก ของทางด้านธีราทรบุญมาทันกันเลยทีเดียวแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่จงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดครับเมื่อทางด้านจงอางพยองได้ประกาศคว้าตัวทางด้านโรมูโล่ คาบราครับศูนย์หน้าเซมบาจากทีมของทางด้านบอต้าในลีกของทางด้านประเทศบราซิลเปิดตัวร่วมทีมอย่างเป็นทางการเพื่อเตรียมสู้ศึกไทยลีกในช่วงเลกที่สองครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านบิ๊กท็อปวัฒนายช่างเหล่าประธานสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดครับได้ออกมายอมรับถึงดีลนี้ครับว่าฤดูกาลนี้ถือเป็นการลงแข่งขันไทยลีกครั้งแรกของสโมสรช่วงแรกก็ปรับตัวเรียนรู้กันลึกครับเราค่อนข้างที่จะได้รับประสบการณ์ใหม่เข้มข้นกว่าลีกที่เราที่ผ่านมาและส่วนในลีกที่สองครับเรามีการปรับเปลี่ยนแผนเปลี่ยนโครงสร้างบางส่วนในตำแหน่งของต่างด้านต่างชาติซึ่งทีมงานของเราทำงานกันมาอย่างหนักหลายเดือนตั้งแต่ก่อนที่จะปิดเลกแรกครับเพื่อค้นหาผู้เล่นเข้ามาเติมเต็มส่วนที่เราต้องการจนในเลกที่สองครับมีเวลาการปรับตัวไม่มากเราจึงคัดเลือกผู้เล่นที่สามารถปรับตัวเข้ากับไทยลีกหรือเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในไทยลีกซึ่งจากแคนดิเดตหลายคนครับผู้บริหารและโค้ชคาร์ลอสร่วมกันปรึกษาจนลงตัวที่ทางด้านโรมูโล่ คาบราเลยครับ อย่างไรก็ตามครับโดยในช่วงก่อนหน้านี้ครับก็ได้ส่งสตาฟโค้ชของทีมไป train ส่วนตัวระหว่างช่วงที่พักอยู่ทางด้านภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งหลังจากได้เข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับทีมก็ค่อนข้างที่จะปรับตัวได้เร็วและเชื่อมั่นว่าทางด้านโรมูโล่ครับจะเข้ามาช่วยเพิ่มมิติในเกมรุกของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับและสำหรับการแข่งขันของศึกลีโว่ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงเลกที่สองจะกลับมาทำการฟาดฟาดแข่งกันอีกครั้งในวันเสาร์ที่แปดมกราคมนี้แหละครับ มากันที่ประเด็นต่อไปครับก่อนที่จะไปเป็นประเด็นปิดท้ายครับต้องขอแสดงความยินดีกับทางด้านตะวันณัฐกิตติ์ บุญสิงห์กันด้วยครับลาทัพช้างป่าหวยค้าแข้งตามฝันลุยลีกสเปนครับหลังต่อวีซ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพร้อมออกเดินทางบินไปค้าแข้งกับสโมสรทางด้านอูนิโอนอาดาเบเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับอย่างไรก็ตามครับโดยนักเตะวัย สิบแปด ปีครับถูกทางด้านอุทัยธานี เอฟ ซี ต้นสังกัดในศึกไทยลีกโซนที่สามของภาคเหนือครับปล่อยยืมตัวไปค้าแข่งกับทางด้านอาเดเบ้ทีมในศึกของทางด้านเซกุนดาดิวิชั่นสี่ของประเทศสเปนเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับโดยทั้งนี้ครับทางด้านตะวันครับก็ได้ออกมาเปิดใจก่อนเดินทางไปสเปนครับว่ากลับไปครั้งนี้เป้าหมายของผมยังคงเหมือนเดิมคือเก็บประสบการณ์ที่ได้กลับมาให้มากที่สุดเพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมและขอขอบคุณสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี ที่ให้โอกาสและทุกๆคนที่เกี่ยวข้องที่ให้กำลังใจและสนับสนุนมาโดยตลอดและทั้งนี้ครับขอให้แฟนบอลชาวไทยช่วยเป็นกำลังใจกับตัวเองด้วยครับจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อกลับมาพัฒนาทีมต้นสังกัดและทีมชาติในอนาคตแหละครับและสำหรับทางด้านณัฐกิตติ์ บุญสิงห์ครับเคยมีโอกาสไปฝึกซ้อมกับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกทีมชั้นนำในศึกของทางด้านบุนเดสลีกาเยอรมันในช่วงกลางปีที่ผ่านมาครับก่อนสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีของทัพเสือใต้ด้วยการยิงไปถึง สาม ประตูจาก สาม เกมในศึกฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ของทางด้านเซลายาที่ประเทศเม็กซิโกเลยครับจากนั้นครับก็ถูกสโมสรเกตาฟี่ครับส่งหนังสือเชิญไปเข้าฝึกซ้อมกับทีม ยู สิบเก้า เป็นเวลา สอง สัปดาห์ต่อมาก็ถูกสโมสรทางด้านอเดเบทีมในดิวิชั่นสี่ที่มีชานรงค์พรหมศรีแก้วแข้งไทยจากชลบุรี เอฟ ซี ค้าแข้งอยู่เซ็นสัญญายืมตัวเป็นเวลาหนึ่งปีด้วยกันเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ